นี่ก็เป็นชัยปัญญาคนนี้ มาในเสื้อเอี้ยมสีฟ้าครับ ก็เจอกับทางด้านปอพิมลมาศครับวันนี้ต้องบอกว่าเจอศึกหนักเลยครับ ปอพิมลมาศก็ตัวหลักๆยังอยู่กันค่อนข้างจะครบครับ วันนี้ได้ลุ้นมาด้วยครับ น่าจะยืนค้ำเป็นศูนย์หน้าครับ ส่วนทางด้านชัยปัญญาวันนี้นำทีมโดยพี่โตเลยครับแฟรงค์ครับ แหมก็ดูครับ ใส่เสื้อเปิดไหล่ด้วยแฟรงค์ <laughs> แฟชั่นใหม่หรือไง โอ้เดี๋ยวดูครับเจอกับปอพิมลมาศต้องบอกว่านี่ก็ชุดใหญ่เหมือนกันครับ ยิงไกลชันแลบแล้วก็เข้าสองเสาตูครับเกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับ ไก่เปิดเปลี่ยนโอ้โหจังหวะนี้แม่ยังทันด้วยครับรุด โอ้กรรมการบอกว่าบอลน่าจะออกหลังไปก่อนแล้วครับ โอ้แล้วดูว่าจังหวะนี้ให้บอลกันไม่ดีครับสำหรับชัยปัญญา กัด เปิดข้ามมาไม่ผ่านครับยังดักกลับมาได้ชัยปัญญา ไหลสั้นๆลูกนี้แม่เกือบจะโดนดักครับแถวสองยังเป็นชัยปัญญาพี่โต โอ้จังหวะจ่ายให้พาผ่านตัวเพื่อนไปนิดนึงครับ
พี่ทูลพี่ทูล เชียร์อีกไหมชัยปัญญา เท่าไหร่นะ ขอสามลูก เอาไหม <laughs> เอาไหมพี่ทูล สามลูกน้ำขวดหนึ่งน้ำเปล่า อ่ะ
เกงในไม่มีสวยละ
ไม่ต้องใส่หรอก
เกงในกู
ต่างปอมยิงไกลมากๆลูกนี้ก็ได้ลุ้นเหมือนกันครับ โอ้ถือว่า ในช่วงหลังๆครับสำหรับปอพิมลมาศก็พี่บังก็ไม่อยู่ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟประจำ ประจำตำแหน่งกองหลังตัวสุดท้ายครับ ในช่วงท้ายๆก็เปลี่ยนเอามาเป็นทางด้านโอครับ เล่นเป็นกองกลางเอากองหลังตัวสุดท้ายแทนครับ ไก่แต่เอามาทางขวาลูกนี้ยังเก็บได้ครับ
โอ้โหเตะยังไม่รู้เนี่ย
ไหลมาชนจ่ายทะลุมาลุดจับแล้วไหลตรงกลางแม่จังหวะนี้สกัดเกือบจะ โอ้ไป เข้าประตูตัวเองครับสำหรับชัยปัญญาสักครู่ ไปแล้วพี่ไก่ดักลูกนี้เปลี่ยนไม่ถึงอีกครับ โตมองไกลแล้วทิ้งบอลยาวขึ้นมาจังหวะนี้ เก็บบอลลงได้ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาแฝงเอาตูดบอลลงจังหวะนี้เก็บบอลไม่อยู่ครับ ให้มาพี่ไก่
แรก ผมก็ไม่รู้ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ตอนจะแข่ง
ดักกลับมาได้ลุดดูว่าลุดวันนี้ดูเหมือนจะห่างออกไปเล่นทางริมเส้นเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ จริงๆเป็นกองหน้าตัวเป้าครับตามตำแหน่งหลายๆครั้งจะเห็นห่างออกไปเก็บบอลริมเส้นครับ แล้วดูเหมือนจะ ความอันตรายในการทำประตูมันจะน้อยลงไปครับลุดเนี่ยปกตินี่ครับค่อนข้างจะคมครับ การยิงบอลทั้งใกล้และไกลมันอันตราย ตลอดครับแล้วลุดดักกลับมาได้จังหวะนี้ให้มา ตรงกลางพี่ไก่แปะโอ้โหก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตู ยัง super save ได้ดีครับโอ้โหต้องระวังเลยครับชัยปัญญาไปจ่ายบอลกันเสียแบบนี้ครับ ดักกลับมาได้อีกแล้วครับหลุด จ่ายแล้วหลุดมาพี่ไก่ชิป โอ้โหนี่จังหวะนี้ต้องผมว่ายิงเหนือจริงครับ ง่ายต้องบอกว่าแม่ดูผู้รักษาประตูออกมาแล้ว นิดเดียวแม่ไก่ตัดสินใจชิปมาแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้ลูกนี้ง่ายเกินไปหรือเปล่าโอ้ชัยปัญญานี่จังหวะจะเสียเสียง่ายไปหน่อยเมื่อสักครู่ จังหวะหลุดขึ้นมาสามภาษาเลยครับหลุดอัดแล้วย้อนกลับมาพี่ไก่ชิปไปที่เสาทางด้านขวามือครับโอ้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขึ้นนำกันที่เรียบร้อยสำหรับปอพิมลมาศ กัด โยกหลบแล้วย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ โอเปลี่ยนแกนออกทางขวาชน เนี่ยหลังจาก ได้ลุดกลับมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ชนก็ต้องบอกว่า ต้องสลับตำแหน่งกันบ้างครับ เปิดลึกไปเสาไกลแม่จังหวะนี้พักลงสวยครับยังเก็บบอลได้อยู่อีกครั้งนึงครับปอพิมลมาศ ขยับแล้วเปลี่ยนกลับมาตรงกลางพี่ไก่ ให้ลุดแหมแล้วจังหวะนี้จะลื่นล้มนิดนึงแถวสองแย่งกลับมาได้แฟงจ่ายไม่ผ่านจังหวะแรกยังแย่งกลับมาได้ครับปอพิมลมาศ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่นู่นเลยครับที่ผู้รักษาประตู
ไอ้เหี้ยโคตรสวยมันก็มาตีเสมอสองสองได้ผมก็ยิ้มได้ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยไม่มาตายเดียวผมผมกาดอทมุนไง
ทิ้งบอลยาวขึ้นมาซ้ายไม่ดีครับแม่จะให้มาที่รุด
ผมกาผมกาดอทมุน แล้วก็มามามากาฟอเรสมาลองฟอเรสไงฟอเรสแม่งเหลือปอไอ้นั่นเหลือปอไงแม่งขึ้นลูกเลยก็ลองแม่ง
เอ้าแล้วจังหวะนี้จ่ายไม่ดีแต่ว่ายังบังได้สวยครับพี่โต
กาฟอเรสแล้วก็มากามากา ไอไอควีนพาร์คเนี่ย แล้วก็มากามากาไอโม
เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับ ชัยปัญญา
ที่ไปทิปอะได้ตังค์อะ เหี้ย
แฟงโอ้โหดูเจอพี่ไก่แย่งจากเท้าเลยครับแล้วไหลทะลุช่องมาลุ้นจับแล้วยิงเรียบร้อยครับประตูที่สองแม่ง่ายเหลือเกินครับปอพิมลมาศ
ฟอเรสชนะเลยดิ เออกลับมาชนะทันโดนนำก่อนอ่ะครึ่งแรกอ่ะ ครึ่งหลังแม่งกลับมายิงสองลูกชนะเลย
สองสามลูก สองเนี่ยพี่นั่งยิ้มอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอเคเอาเอา
อยู่นู่นแล้ว
โอ้ดูว่าจังหวะเมื่อสักครู่ลุ้นจับแล้วยิงง่ายเลยครับแม่ดูว่าเล่นไม่กี่จังหวะสำหรับปอพิมลมาศครับ แม่ได้ลุ้นกลับมาถือว่าเกมในแดนหน้านี่ดุดันขึ้นเยอะเลยครับโดยเฉพาะการจบสกอร์
เหรอ
ให้สั้นมาดูครับชัยปัญญา
เออ
บัวบอกเขาพันน้อยหน่อยนะเอาน้ำไปด้านน้อย
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
พี่โต เปิดเปลี่ยนมาจังหวะนี้พักลงสวยครับทางซ้ายมีขวามีแม่แล้วจะไปกระดกลูกนี้เล่นยากเกินไปหน่อยครับกัด ดักกลับมาได้ครับกัดโอ้โหลื่นนิดนึงฝ่าทางซ้ายอัด เปลี่ยนแกนข้ามฟากทางขวาโอ้โห โอ้โหขนาดติดเครื่องมาแล้วยังไม่ทันเลยลูกนี้ น้ำหนักบอลแรงจริงๆครับ ดูว่าชัยปัญญาพยายามจะต่อเกมกันขึ้นมาจังหวะนี้ทางขวาพักอกได้สวยแล้วหลุดขึ้นมาสามคน โอ้โหไปแย่งกันยิงเองครับแม่จังหวะนี้ไม่ให้เสียงกันครับ โอ้มีไปยืนอยู่ก็คือแฟรงค์ครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่ ก็ไม่ให้เสียงกันว่าปล่อยหรือเล่นครับแม่แล้วก็เลยไปยืนกักกันเองครับโอ้ยิงก็เลยไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ
มึงจะนำโอ้โหตายเมื่อกี้มันยังศูนย์ศูนย์อยู่ผมเลยถาม
ใครนำพี่
ทิ้งบอลยาวขึ้นมายังโหม่งทิ้งออกมาได้ครับ
ฮัลโหล
โต
เป่าบอลไม่ได้ทำอะไรอยู่วะเนี่ย
ไหลมา แฟงซ้ายสุดดูว่าชัยปัญญาอ่าเซตเกมจังหวะนี้ค่อยๆคืบหน้าขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่โต เอ้าแล้วไปจ่ายบอลมาจังหวะนี้ลุ้นตั้งป้อมเข้าขวายิงไกลติดบล็อกครับไม่ได้ครับ
สามคู่ ยังเหลืออีกสามคู่
เอ้าแล้วโอ้โหดูว่าจังหวะนี้ลุ้นไปแย่งกลับมาแล้วไหลมา โอ้ดูครับแย่งบอลกลับมาเป็นครอบครองบอลอีกแล้วสำหรับปอพิมลมาศ การจ่ายแล้วลุดโอ้โหจังหวะนี้ไก่ไปสกัดทิ้งออกมาพี่ไก่ยังเก็บได้ทางซ้ายเราย้อนมากัด
ทำไมอ่ะ
ปั่นโค้งลูกนี้บอลฉลับจังหวะสองยิงไปอัดกันเอง โอ้ดูครับมา
โอ้โหไม่หรอกยังไงก็ต้องการเลย
ยังได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ไก่กัดอ่ะถึงบอลก่อนครับตอนนี้แล้วล็อกหลบ จังหวะสุดท้ายโอ้โหดูจากซ้ายตัดไปขวากัดความขยันนี่ต้องให้เลยครับ พี่ไก่ปั่นโค้งมาลูกนี้ก็ยังเข้าซองครับแล้วเล่นเร็วเลยครับชัยปัญญา ทุ่มออกมาทางซ้าย แฝง จับแล้วทางซ้ายมีประคองอยู่จ่ายไม่ดีครับแม่ดูจังหวะนี้ให้บอลลึกไปหน่อย เล่นสั้นๆครับ พอโยนมาดอัดย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ เปลี่ยนแกนข้ามมาทางซ้ายไม่ถึงครับแถวสองยังเก็บได้พักกัด ข้ามมาทางซ้ายอัด ซ้ายสุดลุดจับแล้วไหลไม่ตรงผ่านตรงกลางครับ จังหวะนี้เปิดติดนิดเดียวครับหลุดออกหลังไปครับ ก็ยังได้เป็นเตะมุมครับสำหรับปอพิมลมาศ เล่นสั้นไหลมาครับ ลุด ตั้งป้อมแล้วจังหวะนี้ดูครับยังไม่มีจังหวะจะโยนเข้าไปต้องเปลี่ยนแกนกลับไปตั้งกันใหม่ทางขวา ล็อกหลบเข้าในแล้วชี้ไปลูกนี้เสาไกลไม่ได้ครับ อ่าลูกบอลเดี๋ยวเอาลูกบอลสำรองเล่นนิดนึงครับ แม่เตะย้อนกลับมาไม่มีใครครับกระดกลูกนี้ ดูเขาพยายามจะไปแย่งกลับมายังเก็บบอลได้พอพิมลมาศไก่
อยู่ไว้ห้าทีโทรใหม่
แล้วจังหวะนี้ก็ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มเล่นสั้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อะไรมันยังไม่จบเลย โอ้ยยัง
ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ดูครับให้สัญญาณบอกให้ขยับกันหน่อยครับโต แหมแล้วล็อกหลบสองคนสวยจังหวะนี้ขึ้นมาทางขวาจ่ายฉลับออกข้างครับ โอ้แล้วยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับเล่นเร็วเลยครับไหลออกมาทางขวา
เอาน้ำให้ผมก่อนเลย เอาน้ำให้ผมก่อนเลย พี่ทูน บอกมันขาดแน่เอาไปก่อนเลย
ไก่เปิดย้ำกลับมาทางซ้ายอีกครั้งหนึ่งอัดจังหวะนี้ดูครับยังดึงจังหวะรออยู่ ขยับไม่จะให้ไม่ได้ตรงกลางกัดเบิ้ลมาจังหวะนี้จะให้ลุ้นไม่ผ่านแถวสอง ยังไปแย่งกลับมาได้ครับดูว่าปอพิมลมาศในคลองบอลเหนียวจริงๆครับ แต่ว่าจังหวะเปิดลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ ขยับจะทุ่มไกลดูครับจังหวะนี้ให้มาขนาดเส้นแล้วก็จังหวะสุดท้ายจับบอลแม่บอลตกบนเส้นแล้วหลุดออกข้างไปเองครับ ข้ามฟ้าออกมาตั้งทางซ้ายครับกัด ล็อกหลบแล้วดูครับจังหวะนี้กับผิวขวางสนามมายังเก็บบอลได้ครับสำหรับปอพิมลมาศทางขวา เล่นกันสั้นๆ ให้มาไก่ ยัดลูกนี้แหมดูว่าจะพลิกไม่ได้ลุ้นจ่ายจังหวะสองยิงสวนก็ไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ แล้วจังหวะนี้จ่ายน้ำหนักแรงเกินไปยังไม่แก้กันได้ครับชัยปัญญา ทิ้งบอลยาวข้ามออกมาทางซ้ายครับ
จริงว่ะที่ใส่กาวานี่จริงอ่ะ
แม่งอยู่คนเดียวอ่ะ นาโปลีอ่ะ นาโปลีอ่ะ
จังหวะนี้ดูครับยังเก็บบอลได้อยู่ครับปอพิมลมาศ ไก่ เปิดทะลุช่องมาลูกนี้แม่ครับผู้สองตัวยังออกมาปัดได้เยี่ยมครับ โอ้โหแล้วพี่โตไขว้หลังมาจังหวะนี้
แต่ทีมเที่ยง
ยังเป็นบอลของ ชัยปัญญาแฟงให้ออกมาทางขวาแล้วทำชิ่งมาจังหวะนี้พี่โตตั้งป้อมแล้วขยับอยู่ไม่มีทางจะยิงเลยเออไม่รู้จะยิงยังไงแล้วโดนดักอยู่สองสามคนแบบนี้ครับ เปิดลึกมาแล้วก็ลึกเกินไปครับจังหวะออกบอลครับ
จริงเหรอ
ต่อเยอะเลยนะนี่นะไม่ใช่นะ
โอ้โห
เฮ้ยแต่อย่าไปไว้ใจมัน
โทษอีกอ่ะ
บาโลเตลลี่
เอาเราเป็นที่โทษ
เล่นสั้นนะแฟง ขยับแล้วไปต่อเองทางด้านซ้ายครับยังดักบอลได้สวยแล้วจะสวนกลับครับปอพิมลมาศกัด เล่นชิงมาบอลอยู่ที่พี่ไก่ครับแล้วไหลมาจังหวะนี้แม่ผู้สองตัวยังอ่านเกมได้ดีแล้วบอลตกมายังไม่ไปไหนครับแถวสองกัดฝากออกมาโอ้โหแต่ย้ำมาให้พี่ไก่ทางซ้ายครับ ทุ่มเล่นสั้นเลยครับสำหรับชัยปัญญา เปิดฉลับอ้าวแล้วกลายเป็นดีครับสำหรับพอพิมลมาตั้งป้อมแล้วไหลจังหวะนี้ลุ้นจับจังหวะแรกบังอยู่ครับ ยังเก็บบอลได้แล้วทางด้านขวา
เห็นมีบอยมาด้วยไหมเหรอ
ไหลมาลุด
ไอ้บอย
ยัดโอ้โหจังหวะนี้ตั้งใจจะยิงยัดเสาแรกเลยครับวางเท้าไม่ดีครับ
เออมันแปลกเว้ย เวลาพี่ชวนโทรมาสมมติถามถามว่าจะคุยกับวิ่งวิ่งวิ่งกลับบ้าน อ่า อ่ากลับบ้านไม่มาแต่พอเขานั่ง
จะล็อกหลบไม่ได้ครับพี่โต เดี๋ยวได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้าย
พอพอพอ
กราฟใจหนึ่งครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันต้องระวังครับ
แต่พอแม่คนเดินตรงนี้แบบให้เราเราเขาส่ง
แฟง
แม่มาแต่คนบอกคนนี้แจ้งเกินมา
มาละมาเกินมา
ยังเก็บบอลได้ลุ้นทางขวาแล้วจังหวะนี้จับบอลยาวไปนิดนึงยังล็อกกลับมาไหลแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ปล่อยกันมาหลังจากนำสองศูนย์เนี่ยดูเหมือนลูกเกมจะไม่เน้นครับ จังหวะมีโอกาสจบเนี่ยถือว่ายังยิงกันไม่ค่อยตรงครับ กัดแย่งกลับมาได้ ให้มาแล้วไหลจังหวะนี้หลุดเลยครับจ่ายมาแล้วทางขวาจับ ยิงโอ้โหนี่เสาแรกนี่อย่างที่บอกว่าบอลนำสองศูนย์นี่ไม่เน้นเลยครับสำหรับปอพิมลมาศ นี่สกอร์อาจจะนำค่อนข้างจะเร็วแล้วก็ บวกกับลูกเกมที่ต้องบอกว่าไม่ได้โดนกดดันมากครับสำหรับปอพิมลมาศครับ มีโอกาสมีจังหวะจริงๆก็น่าจะพยายามจะทำให้ได้ครับ ใช้โอกาสกันค่อนข้างจะเปลืองครับช่วงหลังครับสำหรับปอพิมลมาศพี่ไก่ ชิปข้ามมาลุดมงตั้งแล้วโอ้โหจังหวะนี้ กลายเป็นดีครับเรียบร้อยเลยครับลุดมงแล้วบอลมันเสียบใต้คานเข้าไปเฉยเลยครับ แต่จังหวะเจ้าตัวน่าจะตั้งใจมงชมกับไม้เพื่อนที่อยู่ตรงกลางแล้วแต่ว่าไม่มีใครเข้ามาแล้วมงกลายเป็นลึกเกินไปลูกนี้บอลเสียบใต้คานเข้าไปเลยครับ
ดูเนี่ย ผมตอนแรกผมถามพี่เชียร์ว่าชาวปัญญา ต่อพี่สามลูกก็ล่ะผมบอกเอาล่ะ อยู่ดีๆผมไม่ได้ขายพี่นะอยู่ดีๆบอกพี่เชียร์ว่าชาวปัญญาอ๋ออยู่ดีๆบอกต่อพี่สามลูกก็ล่ะเอาได้
การ์ดให้มาซ้ายอาร์อัด ขยับรออยู่ไปทางแคบอ้าวแล้วเตะจังหวะนี้แป้งแค่เกือบจะบอลมันไม่ไปไหนครับ ยังช่วยกันเคลียร์ทิ้งออกมาได้ชัยปัญญาชิปมาก็ไม่ตรงใครเลยครับ เล่นเร็วครับ กัด ไก่ ไหลมาอัด โอ้โหจังหวะจะยิงลูกนี้ มุม ไม่มีแล้วเมื่อสักครู่นี้ยิงเข้ามาก็ไม่ตรงกรอบครับ
นอนแรงมากไหน
เปิดฉลับนิดนึงแฟงให้มาเอาครับกระดกต่อมาที่แฟงทางซ้ายจังหวะนี้แม่ก็ยังช้าเกินไปครับ แต่ทิ้งออกข้างไปได้ครับยังได้เป็นลูกทุ่มแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ บอลขุกขีดกันอยู่แล้วแฟงให้มาตรงกลางจับแล้วยิงโอ้โห จังหวะนี้ยิงอะยิงดีแล้วแล้วก็ตรงกรอบด้วยครับวิถีบอลแต่ว่า จังหวะที่ลูกบอลมันมาเนี่ยแม่ผู้รักษาประตูมองเห็นอยู่แล้วครับวิถีมันไม่ห่างตัวเท่าไหร่ครับ เตะยัดมาที่เสาแรกแม่โอ้สไลด์ยิงไม่โดนอีกครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับตอนนี้สำหรับในครึ่งเวลาแรกยังเป็นปอพิมลมาศครับ ทดเวลาบาดเจ็บกันหนึ่งนาทีแล้วโต้ขึ้นมาสามคนจังหวะนี้พี่ไก่แทงออกมาทางขวาลุดจับแล้วไหลแม่นี่มันตรงป่าไปเสาไกลเลยครับ ก็ยังไม่ได้ครับ ยังคงได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านขวาเท่านั้นครับสำหรับปอพิมลมาศ ลุด ย้อนกลับมา หัด แล้วยิงยัดลูกนี้แม่ไม่ผ่านผู้สองตัวครับ จังหวะสองกระดกมาอีกครั้งหนึ่งไก่ แม่จังหวะนี้มาไม่ตรงจุดนัดพบแล้วจะโดนสวนกลับมาสามสี่คนครับไหลขึ้นมาทางซ้าย ล็อกกลับหลังมาดูชัยปัญญาหาช่องไม่รู้จะจ่ายยังไงครับให้มาที่พี่โต ไปต่อทางซ้ายครับ ล็อกกลับมาอีกทีหนึ่งโอ้โหดูว่าคุมกันแน่จริงๆครับปอพิมลมาศแล้วเปิ้ลยาวลูกนี้ก็เข้าซองครับ เราเล่นเร็วเลยครับกัด ไก่ทางขวามีเติมขึ้นมาให้มาที่กัดแล้วยิงชนเสาเต็มๆครับไม่ได้ครับประตูที่สี่เออจังหวะนี้ให้กันตามความรู้สึกเลยครับ หนึ่งสองมาแล้วจับให้ออกมาทางขวาไม่ต้องมองเลยครับดูครับจังหวะสุดท้ายนี่ยิงไปชนเสาครับกัด อ้าวแล้วพี่ไก่ดักบอลได้ตรงกลางทางซ้ายไม่ผ่านครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมด